ต้องไปซื้อยาแก้ไอมากินนะพ่อ
แป๊บนึงนะมาดู
หืม
เอาน้ำไปหน่อย
แป๊บนึง
แก้วลูกนะอันนั้นน่ะ
โอ้เอาแก้วสีส้มนะ
พ่อยังไม่ได้
เออ น้องสโลเอาน้ำกับแม่ไปให้พ่อ
หนูให้พ่อกินไปเลย
เดี๋ยวมันจะติดไข้กันลูก
อืม โอเค
มาเอามาเอาน้ำตรงนี้กับแม่ไปให้พ่อนะ เอาคนละแก้วกัน มาเร็วลูก
พ่อกินแล้ว
เอ้ากินได้ไงอ่ะ
อ่ามาอีก
เอามา มาสิมาค่อยๆเดินไปนะ ค่อยๆเดินนะน้ำมันเต็มแก้วมันจะหกค่อยๆเดินนั่นไง
โอเค thank you
โอ้ ย
แล้วทีนี้หนูก็จะเอาแก้วนั้นนะ ไปไว้ให้พ่อ
เอาให้ลูก
จะกินยังไง
เอาให้ลูก
อ่ะแก้วของลูกเหมือนเดิมเหรอ
อืม
โอเค
พ่อไม่ได้กินจริงๆพ่อกินเบาๆ
นะ ยัง
อืม
นะคะ มันจะสวยแล้วเนี่ยหุ่นยนต์อะตอมอุ้ยโหดจัง
นวด
โหดจังเนี่ย จะระบายยังไงเราเอาเอาเอาขามาทางนี้ขามาทางนี้ มามามา ไม่ต้องยกขึ้นสูงขาน่ะ เออ
พ่อ พ่อพ่อหนูตัด หนูหนูเรียกแม่และและหนูก็จะไปไป ไปไปทำอะไรให้พ่อพวกนี้
อืมอ่ะระบายเลย
แม่อยากได้เงินล้านใช่ไหม
ระบายหุ่นยนต์ต่อ ครับ
อยากได้
แล้วจะเอาเงินล้านมาได้ยังไงลูก
ก็หนูทำหนูนี่ไง
อ
อืมระบายืสีถูกแล้วล่ะนะ
ม
หนูจะไม่นอนเลยนะ
อืม
หนูจะ ทำถึงถึงจะพูดว่า เงินเต็มบ้านเลย
อืม อันนี้ลูกหนูทำอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้เงินนะเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเรียนหนังสือ
หนูเพิ่งทำไง
ใช่ไหมครับเข้าใจไหมลูก
ใช่หนูเพิ่งทำ
อันนี้ก็คือเรียนหนังสือ แต่ถ้าทำจริงๆเหมือนพ่อเนอะ พ่อมีวิชาเห็นไหมวาดรูปอย่างนั้นนะได้เงินลูกอันนี้นะเรียนหนังสือเพราะว่าน้องอะตอมเพิ่งเกิดมาใช่ไหม เพิ่งเกิดมาแล้วก็ต้องฝึกระบายสีฝึกเขียนตามรอยปะ ถ้าฝึกเก่งนะไปฝึกเขียนกอไก่ขอไข่อย่างเงี้ยมันจะเก่ง
แม่ดอ ดอ
ครับ
พ่อพ่อหนูทำงานไปเรื่อยๆและแม่หนูส่งรูปไปเรื่อยๆคุณครูก็จะให้เงินหนูด้วย
เนาะไม่ได้เงินนะลูกอันนั้นมาเรียนหนังสือลูก
ได้ไหมอ่ะ
ชีวิตจริงนะลูกอันนั้นน่ะเรียนหนังสือ
ได้ไหม
นี่ตอนนี้นี่เราเรียนหนังสือ
อยากได้เงินล้านไหมล่ะ
อ๋อ
เอาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวหนูเรียนเก่งเรียนจบหนูก็มีงานทำหนูก็ได้เงินเยอะแล้วถูกแล้วเหรอลูก
อืม
อืม
หนูเรียนหนังสือจบหนูหนูมีงานทำ
ไม่เห็นยากเลย
เราจะพอก่อนนะ
แต่หนูก็ได้เงิน
เราจะพอก่อนนะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละหนูระบายสีไปเลยไม่ได้เงินลูก
หืม เออ
พอก่อน
ทำไมถึงพอแล้วล่ะลูก
เอาก่อนก่อน ก่อนก่อน ก่อน
ก็
เออ
ก็อะไรลูก
หนูตัด อันนี้
จะอะไร หืม
หนูไปข้างล่างแล้ว
ไปข้างล่างแป๊บทำไม ป้าจะมานวดขาให้แม่ นวดขาให้แม่คืน <laughs> โอ้ยพอแล้วลูก
<laughs>
โอ้ยรักมันจังเลยนี่ คุณอะ นวดสองขาพร้อมกันเลย <laughs> เอ้ย เก่งนะลูกพระออกมา
ถ้าว่าหนูทำความดีมันจะก็ให้โทรศัพท์
โอเคอ่ะออกมา ออกมา โอ้ทำความดีแม่ก็ให้โทรศัพท์นะ
อืม
แต่ก่อนที่จะให้ต้องไปเก็บ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนักเรียนครับ
ได้เลย
เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย สมุดด้วยเอาแก้วน้ำขยับออกก่อนเดี๋ยวมันหก
เราจะเอาวางไว้ตรงนี้
อืม
หนูอยู่ที่โรงเรียนน่ะคุณครูก็มีสีให้หนูระบายสีสวยๆสีสีแบบสีเยอะมากเลย
ใช่ไหมลูก รอ มันใหญ่ด้วยเหรอลูก
มัน มันมันถึงนี่นุ่น
เหรอ
ใช่ มันจะใหญ่เกินไปวะล่ะ
เออคุณครูซื้อมาจากไหนทำไมมันใหญ่เกิน
ซื้อมาจากประเทศ
หืม
ซื้อมาจากประเทศคุณครู
เหรอ
ใช่
ซื้อมาจากประเทศคุณครู
ใช่
หลวงปู่ให้มา รู้จักป่ะหลวงตู่
ลุง ก็ก็ก็ลุงทองไง
หืม
ลุงตู่ไงลูกรู้จักหลวงตู่
ลุงทอง ลุงทองไง
อืม
แล้วแป๊บนึงนะ
อืม
เราขอไปข้างล่างก่อน
อืม
ขอไปเจอใคร ใครก็อย่ามองหมู
ครับ
อย่ามองหมู ได้แล้ว
เก่งจังเลย เอา <laughs> เอาอันนี้ไปเก็บใส่กระเป๋านักเรียนเราด้วยนุ่นลูกนุ่นไปเก็บใส่
ดูดิ
เอาเข้าเอาเข้าให้เรียบร้อยสิ
กระเป๋าให้เรียบร้อยครับ
อย่างนี้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ช่องของมันลูก ช่องตรงกลาง ช่องใหญ่ๆสิลูก อันนี้ไม่ใช่ช่องของเรียนหนังสือ อืม ต้องกางออกสิลูก กางกระเป๋าออกสิ นี่ต้องกางออกแบบนี้นี่ดึงออกแบบนี้ ไม่ช่วย อืม เออ เอาใส่เข้าไปเลยเนี่ย นี่วันนี้ได้ทำกี่หน้านะ หนึ่ง สอง สาม
สามเหรอ
อืม เก่งลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทำอีกนะ
เออ ได้เลย พรุ่งนี้เช้าหนูหนูจะทำไม่หยุดเลย พอพ่อแม่เอาการบ้านมาเท่าไหร่แล้วแล้วก็ทำให้หมดเลยไม่ต้อง
ครับทำ
เหลือเท่าไหร่ก็ทำให้หมดเลย
ทำเยอะๆเลย
และถ้าถ้าเพื่อนทำแค่สิบหน้าแล้วหนูหนูทำรัวรัวไปเลยล่ะ
ครับ
มันจะเป็นยังไง
ก็เก่งเหมือนกันเนาะ เก่ง ไปเลย ขอบคุณครับแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
เก่ง ขอบคุณครับ
อืม
อืม อืม ทำไมมันหอมอย่างนี้ล่ะเนี่ยลูกทอยนี่ อืม มานั่ง มานั่ง มานั่งข้างแม่มา
อยาก
ครับ
อยากจะเป็นงานที่พ่อไหม
หืม
อยากจะเป็นงานที่พ่อไหม
โอ้ยังไม่มีเลย เดี๋ยวตั้งพ่อ พ่อทำงานใหม่ก่อน ก็ได้ปริ้นอีกแล้วก็ได้เงิน แล้วก็ได้เงินพ่อเลยเนาะ
หนูไม่ค่อยจะดูเยอะเท่าไหร่นะ หนูคิดว่าเอาชาร์จแบตดีกว่า
หืม
หนูคิดว่าเอาชาร์จแบตดีกว่า
เอาทำไมอ่ะลูก มันแบตหมดเหรอ
ไม่ได้เป็นหมดแล้ว เหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ด เออเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ชาร์จแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วลูก
เล่นอะไรที่มันสนุกสนุกไหมล่ะ
เล่นอะไรอ่ะลูก
เล่น เล่นเล่นว่า
หืม
เล่นเล่นหาลูกแก้ว
หืม
เล่นหาวง
หืม
เอาเอาน้ำนี้ไปเท ทิ้งให้หนูหน่อย แก้วนี้ก็ด้วย
อ๋อ หาว่ามันอยู่ไหนเหรอ
ใช่ แล้วก็แก้วอีกอันนึง
เอ๊ะ
แล้วก็แก้วอีกอันนึงด้วย
เข้าไปเข้าไปรอเข้าไปรอเดี๋ยวแม่หาให้เข้าไปรอลูก เข้าไปรอข้างใน
แล้วก็แก้วอีกอันนึงนะ
ฮะ
แล้วก็แก้วอีกอันนึง
ฮะ
พ่อพ่อถ้าเราเริ่มเล่นแล้วไม่ต้องต้องหลับตาด้วย เอามาแล้วก็เอาเงินของแม่มา เอาเงินของแม่มา
ต้องเอาเงินเหรอเอาเอาฝาฝาขวดไม่ได้เหรอ
ไม่ต้อง
นี่เอายางลบก็ได้นี่อัน
โอเค ไม่ต้องหลับตา
โอเค ได้หรือยัง
ได้แล้ว
แล้วให้ทำยังไง
ให้ให้ทายว่ามันอยู่ตรงไหนยังเนาะ
อยู่ตรงนี้ เฮ้ย
ลองหลับตาอีกรอบ มันอยู่ตรงไหน
อ่ามันน่าจะอยู่สีเขียวเหมือนเดิม เปิดสิเปิดสีเขียวสิเอา <laughs> เอาแล้วมายกสีม่วงทำไมล่ะ แม่บอกว่าอยู่สีเขียวฮะ
แม่ตา เมื่อกี้เมื่อกี้หนูหนูเห็นแม่กดกดเขียนว่า Queen
Green นะนะ
ไม่ใช่ Purple
เหรอ
ใช่
แม่ไม่ได้บอกว่า purple แม่บอกว่า green อ่ะอ่ะแอบใหม่ก็ได้อ่ะอ่ะเอาใหม่ สีไหนอ่ะสีไหน เสร็จหรือยัง
จะแล้ว
purple เฮ้ย
อะไรล่ะ
green เอ้า <laughs> เอ้าไม่ อยู่ข้างล่างอ่ะเอาใหม่เอาใหม่มาทำใหม่เอาขึ้นมาทำใหม่สิ
โอเคไม่ต้องหลับตาก่อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว ไม่อยู่ไหน
มันอยู่ในมือน้อง เอา อยู่ข้างล่างหรือเปล่านู่นเอาไม่เอาลงไปไว้ข้างล่างแบบนั้นสิให้เอาไว้แค่สองอันนี้
ไม่ต้องตอนนี้ตอนนี้หนูหนูจะเอาไว้แก้วบนหรือแก้วล่างนะ
อืม
รับตา
นะ
อย่าอย่าทายด้วยนะ อันที่มันลอยได้น่ะ ได้แล้ว
หืม อยู่แก้บน เอ้าทำไมไม่มีอ่ะเอ้ามันหายไปไหนเนี่ยยางลบเนี่ย เอ้า มันมาอยู่ตูดมันนี่เอง
ไม่ต้องท่านท่านนี้หนูให้แม่ทายนะรับตา
ไม่เอาใส่ในนั้นสิ
รับตา
ให้คว่ำลงสิ
รับตาไม่ต้อง รับตา ยังไม่เสร็จ หนูจะให้แม่ทาย แต่แต่หนูจะทาย หนูจะทาย ไม่ต้อง ไม่ต้องสลับให้หนูทายนะแต่หนูไม่ต้องหลับตา
<laughs> อ่ะ เอาอยู่สีไหน <laughs> ตัวเองเป็นคนเอาใส่เองตัวเองก็รู้สิ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้าทำไมหนูรู้
ตอนนี้ไม่ต้องลองเอาใส่ดูดิ
อ่าไหนมันจะเอาใส่นะ อ่ะตอมนะ
หนูไม่ต้องหลับตา
อ่ะตอมดูนะ
หนูไม่ดูหรอก
เอามันอยู่สีไหน เฮ้ย มันมาอยู่สีไหน
แต่นี้ตาดูแล้ว
อ่ะทำดิ
แล้วมันต้อง ได้แล้ว
อยู่สีเขียว เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย เอ้ามันอยู่ตรงก้นแม่ได้ไงเดี๋ยวตดให้มันดมเลยเนี่ย
ตอนนี้ให้แม่
น้องๆเรามาเขียนทายตัวตัวหนังสือภาษาอังกฤษกันไหม
ไม่ต้อง
ว่าจะทายถูกหรือเปล่านะดูสิ โอเคมาเล่นกันใหม่
ไม่ต้องไม่ต้อง หนูอยากเล่นน่ะ
แม่จะเขียนทายอะตอมนะว่าอันนี้ตัวอะไร ตัว
นั่งตัวให้ตรงนั่งตัวให้ตรง
นี่ นี่อันนี้ตัวอะไร
ตรงยังคะ
เอ้าเพลงอะไรอ่ะเพลงที่โรงเรียนน่ะลูก
ใช่
ร้องยังไงนะ ร้องให้แม่ฟังสิ นั่งตัวให้ตรงเหรอ
นั่งตัวให้ตรง ตรงยังครับ
ตรงยังครับร้องยังไงอีกนะ
ตรงแล้วครับ
มันยังไงอีก
แค่นี้แหละ
เหรอ คุณครูแจงสอนนะลูกหรือคุณครูหมูหยองสอน
ใช่ คุณครูหมูหยอง
เหรอ
ใช่
อ๋อคุณครูหมูหยองสอน
มา มาเล่นบากระดูไหม
หึ
พากระดู จิงโจ้ พอเคยหาจิงโจ้เสร็จ จิงโจ้มันจะอยู่ตรงไหน
อืม
หนูจะซ่อนจิง
เราจะเขียนเขียนทายตัวกันนี่นี่
อาจารย์หนูหนูจะซ่อนจิงโจ้ไว้ไม่รู้เราเห็นจิงโจ้ไหม
อ่าถ้าแม่ทายได้อะตอมมาทายนะว่าของแม่เขียนเป็นตัวอะไรโอเคไหม
โอเค
ซ่อนหรือยัง
เสร็จแล้ว
ซ่อนเสร็จหรือยัง
ซ่อนเสร็จแล้ว
เก็บขึ้นมาดีๆสิลูกนี่อันนี้เก้าอี้มันหนีบขาแม่นี่นะ
ไปเลยดิ
ไม่ใช่มันอยู่ในนี้ นี่ไง
หาจิงโจ้ดู
อ้าวเจอแม่เจอแล้วอ่ะอะตอมอ่ะแม่เขียนทายน้องน้องตัวอะไรอันนี้
ไม่ต้อง ไม่ต้องตอนนี้หนูให้แม่หาสองอันนะ
ไม่ทีนี้ก็ตาแม่สิคนละตากัน น้องเล่นแบบนี้ขี้โกงเพื่อนไม่เล่นด้วยนะถ้าไม่ยอมให้เพื่อนเล่นน่ะ ตาอะตอมแล้วเมื่อกี้ทีนี้ก็ตาแม่แล้วอะตอมก็ต้องมาทำตามนี่อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
โอเค
ตัวอะไร
I I E O I I
ฮะ
I I E O
พูดอะไร
I
ตัว ไอ เหรอลูก
H
เออถูกต้อง
S S J I
H ถูกต้อง
S S S S
อาทีนี้ อะตอมก็แอบได้ของอะตอมอ่ะ
S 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 ไม่ต้องต้องหาดินสอแล้วก็แล้วก็ยางลบนะ ไม่ต้อง อยู่ยังหาไม่เสร็จเลยนะ เสร็จแล้ว
เฮ้ยอันนี้ยางลบนี่อยู่นี่อันนั้นอาจจะเป็นดินสอก็ได้หยิบออกมาดูสิลูก
อืม
อ่าหยิบมาระวังหัวโป๊กโอเค
มันไม่มีเลยเนี่ย
เอามันหายไปไหนล่ะ ไม่เสียงดังนะดูมันค่ำแล้ว ทีนี้แม่จะเขียน ตัวนี้นะเป็นตัวอะไรนะเขียนทายน้องอะตอมนะ นี่ตัวนี้ตัวอะไรดู
หนูหนูขอเขียนให้แม่ทายบ้างดิ
เขียนมาสิตัวอะไรแม่จะอ่านออกไหม เลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์พอแล้วลูกเหนื่อยหอบแล้วน่ะ
แม่จ๊ะ
ครับ
อ่านว่าอะไร
เลขหนึ่งเลขศูนย์ เลขศูนย์
นี่หนึ่งศูนย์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 
อืมหนึ่งศูนย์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 หนึ่งล้าน
สมมติว่านี้มันคือรหัส
อืม
จริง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 
น้องเหม็นมือน้องมากเลยไปไปล้างมือปะ
ไปล้างมือปะ
ไปไปล้างมือปะ เหม็นมือมือจกรูจมูกเหม็น
ปะ ฮ่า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 
เดี๋ยวนะเสียบไฟก่อน มาถูมือถูถูเพื่อนๆก่อน อันอันนั้น อะไร อะไร อันนี้เอาเอาลูกเอาสบู่ลงมา ถูจะถูถูมือยังไง มันดื้อเหมือนไปโรงเรียนนะทำยังไงเวลาไปล้างมือ เป็นไหมเพื่อนเขาเข้าไปล้างมือ ถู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  ล้างมือลูก เอาถูมือออก ดูออนไลน์ก่อนมันก็ได้ไปถ้าอาจจะไม่ได้ไปนะลูก อืมเอาเพชรเลยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เอามาช่วยพี่โบก่อน เอาเอาเร็วจ้ะ โอ้ยเขียวอีเลยปะ แม่ไปอาบน้ำ เห็นก๊อต
อะไรลูก หืม อืม อืม อะไรนี่ เดี๋ยวเอาลูกก่อน อืม โอ้ยปีนปีนทำไมนี่มานั่งนี่มา ไหนโทรศัพท์อะตอมมาลง
มันแบตหมด มันแบตหมดเลย
มันแบตหมด
ลองดูดิว่าว่ามันชาร์จได้เท่าไหร่แล้ว ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าดี ดี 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 ให้ดีให้ดีป้าอะไร ให้ตด
เสียงแม่นะ
ให้ตดก็ได้
แม่ทำอะไรไม่รู้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่
แล้วแบบนี้นี่
อืม แม่เอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นในห้องน้ำเลยนะ
อย่างนี้นี่
อืม
เสียงใครตด
ไม่มี
ลุงดูตดหรือเปล่า
ลุงตู่
ใช่ ปลา สะเยดูดาดีสะ
ใครคือลุงตู่
สะ เอาก็ตรงนั้นไง
ไหน
ตรงนั้น
มันไม่ใช่นั่นหลวงปู่
ก็ใช่ไง ตรง เราพูดว่าหลวงตู่อะไรก็พูดว่าหลวงตู่
หลวงปู่
หลวงปู่
เออไม่ใช่ลุงตู่
โดดีโดดีโดดีดูลาลาโดดีดา เต เต เตดูดา ดา เต โดดา ป๊อปปี้ป๊อปปี้ ตั้ง
อืม
ตัวดีตั้งในเกมหนู
หึ
ตั้งในเกมหนูเห็นไหมเนี่ย
เห็น ใครมานั่งตรงนู้นลูก
ตัวจะตรงนี้ดิ
อืม
โอ้มาตั้ง